สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างเอกนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูเจ้า ISUZU DMAX นะครับ ปี 03 เป็นรถตัวเตี้ย แต่พอดีลูกค้ามายกสูงนะครับ แล้วก็ใส่ยางใหญ่นะครับ พามาดูครับ ด้านนี้นะครับนี่คันนี้ นี่ DMAX ตัวเตี้ยนะครับ ยกสูงนะฮะแล้วก็ใส่ยางใหญ่นะครับ เป็นโอตานิ SA 2000 นะครับ 2470 16 พร้อมยาง พร้อมล้อพร้อมยางเป็นล้อ Z19 นะคันนี้ยกสูงใส่ปีกนกเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็จะเน้นเป็นโช้ค ยังไม่แพงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับคันนี้ ก็ได้ทรงอย่างนี้ก็สูงพอๆกับไฮเลนเดอร์ตัวเก่านะครับ แบบนี้เลยนะฮะสวยๆแบบนี้ครับเผื่อมีใครสนใจนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ทรงนี้หล่ออยู่แล้ว นี่ยกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะยกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ เป็นล้อซูดแท้นะครับเนี่ยลองดูรอบๆคัน นี่ก็ถือว่าสูงแล้วนะแต่สูงกว่านี้ก็ขี่ลำบากนะครับ เพราะว่านี่เป็นรถตัวเตี้ยครับใครอยากจะยกทรงนี้ก็แวะมาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับหล่อๆเลยแบบนี้ ไม่รู้มองเห็นกันป่ะนะ หน้าเสมอหลังครับ ไม่ได้หน้าเชิดนะคันนี้นะอ่ะตากล้องคือดูทรงก็หน้าเสมอหลังแหละกำลังสวย แต่ว่าถ้าหน้าเชิดหรือหลังเชิดเกินไปก็ไม่สวย ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ